อีกเขาทำไมอ่ะ
เลยมาตีเขาก่อนทำไมแล้ว
เนื้อแดงแล้วเนี่ย
เองอันนี้ใส่ไม่ดีว่ะ
เอาแม
โอ้ทำไมอย่างนั้นน่ะเบสเล่นแรงทำไมอ่ะลูก
่ โอ้
ไปเลย คุยด้วยแล้ว
นิสัยไม่ดีไม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็พบกับเรานะคะทำไมเรียบร้อยจัง
เราต้องเรียบร้อยนิดนึง
อยู่ในช่อง The Best Channel นะคะ
The Best Channel ครับผ ม
กลับมาอีกแล้วนะคะกับคอนเทนต์แกล้งคนอีกแล้วจ้า
วันนี้เราจะมาแกล้งใครไหนอธิบายให้คนดูไปสิ
วันนี้เราจะมาทำบาปกันอีกแล้วค่ะทุกคน
ฮะ
<laughs> คือก็วันนี้เราจะแกล้งแม่อีกแล้วว่าเอ้ยแต่คอนเทนต์เนี้ยคือแบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบน่าจะแรงที่สุดหรือเปล่า
โอ้โห บุญก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่บาปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เราต้องบอกก่อนไว้เลยนะครับว่างดดราม่านะครับเพราะว่าคลิปนี้เราสองคนได้เตรียมกันนะครับผมก็คือเรารู้กันสองคน
อ่า อ่า
คลิปนี้เราจะแกล้งอะไรไหนลองอธิบายให้คุณผู้ชม ฟังดิ
อุ้ยเลยตบเขาอีกแล้วว่า
อ้าวเองทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เอามันเจ็บอันนี้เอาตบอยู่นั่นแหละเขาจะฟ้องแม่
ฮะ อะไร เขายังไม่ทำอะไรเองเลย
เนี่ยแหละค่ะทุกคนคอนเทนต์นี้ <laughs> ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าพวกเราจะทะเลาะกันยังไงแล้วแม่เห็นแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ไปชมคลิปกันดีกว่า
โอเคอ่ะก่อนไปชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe ให้ช่อง The Best ของเรานะครับเพื่อก้าวไปสู่1ล้าน Follow นะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามใน YouTube ให้เราด้วยนะครับแล้วฝากช่องเพลงของผมด้วยนะครับผม
ชื่อว่า The Best Official ค่ะทุกคน
Official นะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมไป let's go โอเคครับทุกคน จะปิดทำไมแม่ไม่อยู่
เร็ว
โอเคครับทุกคนคือตอนนี้นะครับแม่อยู่ในห้องทำงานนะครับก็คือข้างหน้าบ้านเขานะครับคือตอนนี้ผมก็ได้เตรียมเซตกล้องนะครับเอากล้องมาตั้งแอบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอแม่เดินเข้ามาเนาะพอแม่เดินเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราเริ่ม
เออ เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการ
ต้องอย่าให้แม่รู้แผนการนี้ต้องเป็นแผนการที่เนียนที่สุด
เราต้องทะเลาะกันแบบแรงเลยนะ
ใช่ซ้อมได้ปะ
อ่ะ
อ้าวทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยอุ้ย
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บอ่ะเนี่ยเล่นอะไรแรงวะ
เฮ้ย อย่า
<laughs> เออมาเร็วเร็วเดี๋ยวแม่มา
ขอโทษ คือต้องบอกก่อนนะครับผมงดดราม่านะครับเพราะว่าอันนี้เราสองคนได้เตรียมกันแล้วนะทุกคนคือแบบว่าผมก็ไม่ได้ทำฟ้าแรงอะไรขนาดนั้นนะ
อ่า
หรือเปล่า
ไปไม่มีไม่มีไม่มีเออ
ไม่มีอะไรวะ
ไม่เคยมีแรงมีแต่แรงมากเอ๊ะอะไรวะอุ้ยเร็วๆเดี๋ยวแม่มา
โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราแม่เข้ามาเริ่มแผนการกันเลย let's go โอเคทุกคน
อะไรอะ
เดี๋ยวเราแม่เข้ามาสักแป๊บ
ทะเลาะเรื่องอะไรดีวะ
อะไรเรื่องอะไรอ่ะ
ใส่หมวกแบบนี้ทำไมอย่างดงเลย
เอาเอง
ไม่ได้เรื่องวะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะก็หมวกซื้อมาเป็นแพงนะเฮ้ย
ก็มันไม่สวยอะทำไมอะ
เอา
อุ้ย
ทำไมอ่ะฟ้าทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
เจ็บนะมันเจ็บนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
นี่เป็นปูนด้วยเนี่ย ทำไมอะฟ้า
พอแล้วมันแรงไป
ทำไมอะฟ้าฮะทำไมอะฟ้าทำไมฟ้า
ไอ้เบส เออ
อุ้ย
มา
เหี้ยเจ็บว่ะ
เร็ว หรือเราจะโทรให้แม่เข้ามาหรือยังไงดีเดี๋ยวแม่ก็มาใช่ไหม
โถ มาแล้วมาเร็ว มาเร็ว
เอ็งช่วยยกอันนี้หน่อยดิ
อะไร
เนี่ยก็ยกดิยกไว้ตรงนี้มาไว้ทำไมตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยยกดีๆ
โอ้ยยกเบาๆ
โอ้ย
ไอ้เบส
เอ้า
เดี๋ยวกระจกแตก
ก็เบาแล้วเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ทำอะไรกัน
ขยับตัวค่ะแม่นั่นเอียงอะอุ๊
ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็นี้
เบาๆลูกเบสก็ช่วยกันอยู่ หนักปะ
ไม่ช่วยอ่ะ
หนักมาก
ก็ช่วยอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เลยไม่ได้ช่วยเลยเขายกอยู่คนเดียวเมื่อกี้เนี่ย
ทำเป็นพูด
ทำไมมันอย่างนี้ล่ะ
คนไปทั่วว่ะ
ใส่หมวกอะไรเนี่ย เห็นเบสลองอันนี้ดิไอเนี่ยที่ว่า
อะไร
shake hand อะไรนะ shake hand แบบแรปเปอร์
แก๊งเหรอ นี่มันต้องตีปึ๊บแล้วจับปึ๊บนี่ นี่โอ้ เองทำเขาแรง
เบาๆ เขาทำเบาสุดแต่เองอาหยิกเขาอ่ะ
ลองตีลองตีตีใหม่นี่ เนี่ย
มุนเบาๆดิเอาใหม่เริ่มใหม่ เองมันเจ็บเบาๆ
มัน ไม่ได้เจ็บนี่มันต้องอย่างนี้ปึ๊บแล้วจับอย่างนี้แล้วปึ๊บ
โอ้เองจะหยิกเขาทำไมเราเบส
เองอ่ะก็เองมาตีเขาก่อนทำไมเนี่ย
ก็เองหยิกเขาอ่ะ
เขาไม่ได้หยิกเขาก็จับปกติเล็บเขายาว
เองก็ทำดีๆดิ
แค่เนี้ย
แล้วไงต่อ
นี่แล้วปึ๊บ
โอ้ยเองจะบีบเขามือทำไมเนี่ย บีบเขาเจ็บเองก็เนาะ
ปุ๊
มันเจ็บวะเนี่ยเบส
เอาขวาไม่ทำอย่างนี้ล่ะ
เอาเอง
มันตีเขาแรงอ่ะเอา
เบสเล่นกันดีๆลูกทำไมเล่นกันแรงหยอกกันแรงทำไม
เองอ่ะมันเจ็บนะ
ฝาทำไมชอบเล่นแรงวะ
ดูมือเขานี่แดงหมดแล้วแม่เบสตีหนูอ่ะเอง
เองอะ
เบสเล่นอะไรแรงเรามือหนักนะเราเป็นผู้ชายนะลูกหยอกอะไรกันแรงๆ
เขาเจ็บนะเองก็มาตีเขาอีกเหนียวอ่ะโอ๊ย
เล่นอะไรเล่นแรงไม่ได้เป็นผู้ชายมือหนักเล่นเบาๆ
เองตีเขาก่อนอ่ะแม่ฟ้าตีหนูก่อนอ่ะ
อ้าว
เองตีเขาเจ็บอ่ะ
เอา เองอะไรของเองเนี้ยเองมาตีเขาทำไมเล่า
เบสเจ็บหนูว่ามันเจ็บเอง
เบสเล่นอะไรกันเล่นแรง แม่ยังไม่เลิกกันอีก
แล้วฟ้าตีหนูแม่
โตแล้วเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแม่ยังไม่เลิกกันอีก
โอ๊ยแม่เบสแกล้งหนูอ่ะ
หยอกเบสได้ยังไง เบสนิสัยไม่ดีแล้วเราอะ
ไม่อันนี้แม่
เล่นกันเบาๆเล่นแค่พองามเล่น
ก็ฟ้าอยู่ดีก็มาตีหนูอะแม่
เขาตีเล่นเฉยๆเองอะทำแรง
แรงแล้ว
เขาเจ็บ
ตีเล่นอะไรเองบอกเขาทำเลยเขาก็ทำปกติเขาไม่ได้ตั้งใจเองก็มาฟาดเขาแรงๆอ่ะ
เนี่ยหยุดหยุดหยอกกันเบาๆได้เลยเดี๋ยวเราลามไปเรื่อยแล้วเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วเนี่ยทะเลาะกันเริ่มต้นมันก็อย่างนี้แหละหยอกกันไปหยอกกันมาเดี๋ยวก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะใหญ่โต
เบสมันตีแรงอะแม่เมื่อกี้หนูตบมือมันหยิกมือหนูอ่ะมือก็ใหญ่
มื อใหญ่ดิตัวมันเป็นผู้ชายอ่ะเสียง
ดูว่าทำหน้าดิแม่
เบาก่อนเบาก่อนเนี่ยห้ามไว้เนี่ยถ้าเกิดแม่ไม่พูดนี่เดี๋ยวก็ลามอีกหยอกกันไปหยอกกันมากลายเป็นเจ็บเนื้อเจ็บตัวอีกเบาๆเบสไม่ต้องเป็นผู้ชายหยอกแรงได้ไงลูกฟ้าตีก็ให้มันตีไปเป็นไรเราเป็นผู้ชายเราไม่เจ็บหรอก
อย่า เนี่ย เองมันเจ็บ
เอาก็เองตีเขาก่อนทำไมอ่ะ
เองโตแล้วแม่เองก็ทำเหรอ
ทะเลาะแรงไม่ได้
แม่ เมื่อกี้มันเอาอะไร เองอ่ะเอ้าแม่
พอเลิกเลิกเลิก
ดูเบสดิ
หยุดเลยนั่งคนละมุมเลยฟ้าอยู่ตรงนู้นเบสอยู่ตรงนี้เอาหมอนกั้นเลยเอาหมอนกั้นทะเลาะกัน เล่นจะเป็นเด็กโตแล้วนะเนี่ยเราเอาคนละครึ่ง เดี๋ยวแม่มาโดนแน่เบสก็โตไม่รู้จักโต
ไปห้องเลยไม่ต้องมานั่งตรงนี้ไปเลยข้างบนน่ะ
ชอบนิสัยเป็นเด็ก
ไป ไปข้างบนออกไปเลยไม่ต้องมาอยู่ข้างเขา
จะตีอีกทำไมล่ะ
ไม่ได้ตี
ไม่จบไง
มาเล่นใหม่ดิเมื่อกี้นะ
เล่นอะไร
แก๊งแก๊งอ่ะ
ไม่เล่นเราไม่อยากเล่นด้วย
เร็วๆเองเล่นเบาๆดิมาเร็วๆเขาอยากทำแก๊งแก๊งอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่อยากเล่นด้วยแล้วเบื่อ
อ้าว โอ๊ยเบสเจ็บ
อ้าว
ทำไมไม่เลิกอ่ะ
ยังไม่เลิกอีกไหมเนี่ย
เจ็บป่ะ โอ๊ยเบส อุ้ยเบสตีไหล่เขาอ่ะ
ไหนยังไม่ได้ตีเลย
เอ็งตีเมื่อกี้เนี้ย
พูดไปทั่ว
เอ็งอีกเขาทำไมอ่ะ
แล้วมาตีเขาก่อนทำไมแล้ว
เนื้อแดงแล้วเนี่ย
เองอันนี้ใส่ไม่ดีว่ะ
เอา เอ็ง
ไปเลย
เบสแม
โอ้โหทำไมอย่างนั้นน่ะ
่
เบสเล่นแรงทำไมอ่ะลูก
โอ้
ไปเลย คุยด้วยแล้ว
นิสัยไม่ดีไม่ทำผู้หญิงทำไม
แม่มันผลักหนูลงมา
ฟ้าตีหนูก่อน
มันแรงไปแบบนี้ไม่ได้ หยอกยังไงแบบนี้ไม่ได้นะทำผู้หญิงได้ยังไง
เจ็บอ่ะ
ทำได้ยังไงแม่ไม่สอนให้ทำผู้หญิง
แม่สั่ง ตีมันเลย
โอ้โหไปผลักยังไงกระเด็นกระดอนอย่างนั้นไม่ได้ฟ้ามันตัวนิดเดียวนะ
โอ๊ย
โอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะแม่หนูเจ็บอ่ะ
เอง กั้นขำไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้ผลัก
ไอ้ฟ้า
หนูเจ็บอ่ะแม่
ได้ผลักจริงมั้ยเมื่อกี้เนี่ย
โอ๊ย
จริงแม่เมื่อกี้มันผลักหนู
ได้ผลักไหม ฮะได้ทำจริงหรือทำหลอกกันเนี่ย ฮะ
อะไร มันจะมาโดนตัวเขาเลยมาทำเขาแรง
เองจะเลยแม่แล้ว
หยอกหรือเปล่าเนี่ย
เองก็เหมือนจะเลยแม่ได้แล้ว เอาเจ็บตูดเลย
อันนี้แกล้งหยอกกันเหรอโอ้โห ใจหายหมดแล้วผลักเขาจะกระดงกระเด็นลูก
ใช่แม่เมื่อกี้เบสทำหนูแรงมาก
ไปกอดูไม่ได้แรงเลยเอง acting
เมื่อกี้เนี้ย ได้ยินเสียง
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แกล้งแม่สำเร็จแล้วนะครับผม
อ้าว ไม่ แป๊บนึง
โอ้ยใจไม่ดีเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้เนี้ยคลิปเนี้ยคือแกล้งแม่หรือแกล้งเบสเอาดีๆแม่ตีตูดเบสแบบแตะ
โอ้
ตีสิไปแกล้งไปตีลูก
แตะ
เหมือน
เขา
คือทุกคนเหมือนผมแกล้งตัวเองอะเอาจริงๆว่าโคตรเจ็บตูดเลยแม่ตีอะ
หยอกยังไงแบบนี้ไม่ได้นะทำผู้หญิงได้ยังไง
เจ็บแล้วเขาตีเจ็บปะ
เจ็บ มีการตีเขาแล้วบอก
โอ๊ย acting หรือดีไหมแม่สองแม่สองแม่
ไปตีลูกเขาไม่ได
ไม่แม่จริงๆอ่ะฟ้าตีหนูเมื่อ
้
สองแม่
กี้อ่ะฟ้าตีหนูแล้วฟ้าก็บอกว่าหนูเป็นคนตี ก็ไม่เห็นเลยแม่
ก็ไม่เห็นฟ้ากระเด็นไปนู่น ฟ้ากระเด็นไปนู่น
acting มันเยอะแม่ฟ้า
ยังไงมันก็ไม่ดีเราไปตีลูกเขาไม่ได
ได้
หนูไม่ได้
้
เบสแม่
ตีแม่ฟ้า
ตีลูกเขาไม่ได้เป็นผู้ชายจะหลอกหรือจะหยอกก็ไม่ได้ต้องตีลูกเขา
ยังไม่ได้
แม่เบสแม่อย่ามาพูด
โอ้ตัวเองมาแก้หน้าให้เขาเลย
ไม่
ไม่ได้
เขาลูกสาวแม่เขาลูกสาวแม่
ตัวเองเอาดิเอาถื อกล้องไปดิ
เขาลูกสาวแม่
ต้องเลย ไปแกล้งเขาไม่
เองถือ
ไม่
ได้
กล้อง
ต้อง
เองถือกล้องไว้เลย
เราไปตีลูกเขาไม่ได้ห้าม
แม่เบส
แม่มันเป็นคอน
เราเป็น
แก
เทนต์ของฟ้า
ผู้ชายเราเป็นผู้ชาย เป็นอะไรก็ไม่ได้หยอกก็ไม่ได้
อ่ะ
เราตีเราเป็นผู้ชายเราต้องยอมไม่ให้เขาตีเราไปตีเขาไม่ได้หยอกก็ไม่ได้หยอกก็ตีได้อย่างเงี้ยเบาๆ
พอ โอเคทุกคน
เจ็บตัว
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The Best ด้วยนะครับ เขาไม่ทำคลิปกับเองแล้ว